โซล่าถนนตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับ JX สองห้าหก นะครับ อ่า แกะกล่องพร้อมกันครับ มีน็อต มีน็อตให้นะครับ ตัวนี้มีน็อตให้ ก็ อ่า นี่เป็นแผงตัวเล็กนี้ อันนี้ไฟ ไฟเหมือนไอ้เนี่ย ไฟ ที หก อะครับ เม็ดเดียว เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวลองลองดูกันว่าสว่างไหม เป็นไฟแบบเม็ดเดียวเลยครับ ไฟดวงใหญ่เม็ดเดียว มีสายเหมือนกันครับ สาย น่าจะ ห้า เมตรถึง สิบ เมตรเลยครับ ไม่แน่ใจน่าจะ ห้า เมตรนะ สาย ห้า เมตร แล้วก็มีแผงให้ครับ นี่มีแผงรับให้ โอเค ก็น่าจะเหมือนตัวเมื่อกี้ครับ เอ่อ เสียบเข้า ยู เอส บี นี่ แล้วก็แยกแผงได้เหมือนกัน อ่า จะเอาแผงออกไปข้างนอกก็ได้ครับ น่าจะได้ห้า ห้าเมตร น่าจะประมาณ ห้า เมตร อ่ะครับ นี่ครับ หรือจะเอาแผงเสียบไว้อย่างนี้ก็ได้ครับ นี่เห็นไหม มีตัวล็อก มองเห็นไหมครับ มีล็อก กัก อ่า ก็หมุนแผงรับแดดเอาครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ปรับได้ไหม โอเค แล้วก็ปิดเปิดครับ อืม วันนี้สว่างอยู่นะ เป็นเซ็นเซอร์นะครับ ปิดแผง ถึงจะสว่าง เอ้ย อันนี้สว่างครับ ไฟเม็ดเดียวแต่สว่างมากเลย ฝากด้วยครับ รุ่น เจ เค สองห้าแปด นะครับ เจ เค สองห้าแปด นะครับ โซล่าตัวเล็กสว่างดีครับ ราคาถูกๆจาก HVGROUP ครับ